สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC หมอลำเพชรลำเพลินช่องFC ของช่องขนส่งน้อยเพชรลำเพลินนะคะหน้างานมื้อนี้นะคะ ก็เป็นที่เรียบร้อยนะคะพี่น้องคะเกือบ 100% แล้วเนาะพี่น้องเนาะนะคะพาพี่น้องชมบรรยากาศหน้าเวทีพี่น้องเฮานะคะบรรยากาศทั่วไปเนาะพี่น้องคะ ก็ ประมาณนี้ครับพี่น้องสำหรับลำโพงก็ใกล้สิแล้วแล้วนะคะ จะเสร็จแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
เอ็มร้อยนะตรงนี้นะคะ เอ็มร้อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ไปเลยค่ะ ไม่ของหนูมันขับไปปูนไปน้องหนู
ป๊าป๋า นะคะบรรยากาศหน้างานสิพาพี่น้องไปเบิ่งทางหน้าเวทีซะก่อนพี่น้องค่ะสิพาไปเบิ่งทางข้างหน้าเลยนะคะ โอ้พี่น้องเราเดินเป็นเดินสวยงามนะคะพี่น้องขา พาไปชมด้านหน้า งานนะคะว่ามีอะไร ยังไงนะคะ อันนี้ก็เป็นทีมไลฟ์พี่น้องเราทีมไลฟ์สำหรับเมื่อคืนนี้นะคะ ตรงข้ามกับ อ๋อ นี่ไงอาป๋า อาป๋าทะเลเผา นะคะโอ้ลูกค้าเลาหลายเด้ออาป๋าทะเลเผา นะคะ หน้างานก็มีร้านค้าร้านขายพี่น้องเรา มาสะดวกนะคะพี่น้องขา ติดถนนใหญ่เลยนะคะ ติดถนนเลย ป้ายเราพี่น้องคะ นี่ป้ายของเรานะจ๊ะนะจ๊ะ สำหรับบรรยากาศหน้างานเนาะพี่น้องเนาะนะคะ มาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อบัตรราคา บัตรก็ราคา160คะแนนคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องค่ะ160คะแนนเองนะคะ ไม่แพงเลยพี่น้องเราบ่แพงเลยนะคะ ราคาถูกๆ สำหรับบรรยากาศหน้างานนะคะ ทางนั้นก็กำลังลงลำโพงค่ะพี่น้อง ลำโพงทางนั้นกำลังลง ไปไสแอน ไปไส
ย่างเบิ่งพื้นที่
ย่างเบิ่งพื้นที่ สำรวจติ ว่าดีเนาะ เฮ็ดดีเนาะ นี่นะคะ สำหรับบรรยากาศของเรานะครับ บรรยากาศทั่วไปเนาะพี่น้องเนาะนะคะ เวทีก็ใกล้สิแล้วแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ทุกระบบนะคะ ทุกระบบ ตอนนี้นะคะ เกือบ 100% แล้วนะคะ เหลือแค่ลำโพงอีกข้างหนึ่งนะคะ เหลือแค่ลำโพงอีกข้างหนึ่งแล้วก็เสร็จนะคะ เนี่ยพี่น้องเฮามาจวดกับอเมเจอร์อีกรอบหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ มาจวดกับอเมเจอร์อีกหนึ่งรอบนะจ๊ะ โอ้ เวทีสวยงามนะครับพี่น้องเฮา บรรยากาศได้นะคะ เวทีบรรยากาศได้หมด เนี่ย ฮะ
โอ้ย
ฮะ
เก็บน้ำออก
เอาเก็บน้ำออกให้หยัง
เก็บมันปลาขายหรอกครับ
ห้วย สอดอยู่บ่
สอดแล้วเนาะคุณอ่ะ
โอ้ น้ำหยังล่ะ
น้ำเล็บแมวครับ
เอา ใส่ต้นบักเล็บแมว
จังหวะ
ต้นบักเล็บแมวใส่คือมีหนามเล็บแมว อ๋อ เอาออกถิ่มไว้จั่งซี้มันก็สิเหยียบคือเก่าตั่ว เอาออกถิ่มไว้มันก็เหยียบคือเก่าตั่ว อันนี้ไคแหน่เด้อ พื้นหนานี่ พื้นหนานี่ บ่มีผล เหยียบไปก็ไม่มีผลนะครับ <laughs> พี่น้อง
โอ้ย พี่น้องมาให้กำลังใจเด้อครับ มื้อแลง อยู่พัทยาสาย 2 ครับ
เอ้า แม่นหยังสาย 2
เด้งไม่ได้บ่ล่ะ
สาย 2
บ่
ครับ
เอายกนิ้วมาให้ดู สาย 2 โอ้ย นิ้วบ่นะ
เอา นิ้วเดียวนี่
มาสั่นแท้
เอา ว่าสั่นนะ ครับลิโพ
<laughs> หมู่เขาบัดคือยาวกว่าเจ้าของบัดคือสั้นแท
ครับยัง้ไงล่ะลิโพเนาะ
ลิโพ นิ้วชี้กับนิ้วกลางส่ำกันเลยบ่
ครับ
โอ้ วาสนาดีตัวนี้
ครับ เรียกว่า พิสูจน์ครับ
พิสูจน์หยังอีก
อาเมเจอร์
หาไม่เจอ ว่าจวดบ่เมื่อคืนนี้จวดบ่
ครับจวดนี่เลย
แม่นบ่
ครับเสียงไม่ดังจวด
โอ้
โอ้
ช่วย
<laughs> หยอกหยอกหยอก
เว้าดีเนาะ ดีดีดี สำหรับ เวทีก็ใกล้สิ100%แล้ว
ครับผม
เกือบ100%แล้ว
ขาดแต่พี่น้องมาเท่าละ
ฮะ
ขาดแต่พี่น้องมา
ขาดแต่พี่น้อง
ครับพี่น้อง มาพี่น้องมาเฮ็ดแบบ วิกแตก ครับเพิ่นนี่
อ๋อ
อยากให้พี่น้องมา
ถ้าพี่น้องมาเฮ็ดวิกแตก
ครับ
เฮ็ดแนวใดมันจั่งสิแตก
แล้วก็ให้พี่น้องมาผู้ละคนสองคนก็แจกแล้วครับ
แม่นบ่
ครับ
แล้วไปแล้วไปทีมพ่อหัด
เสียขึ้น
เรียกพ่อหัด
ล่องไฟล่องไฟแล้วก็ขึ้นคานไฟก็จบ
อ๋อขึ้นคานแล้วก็จบ
แม่น
ใกล้แล้วใกล้สิ100%แล้วพี่น้องพร้อมจวดนะคะเย็นนี้นะคะอย่าลืมเด้อพี่น้องมาให้กำลังใจ
มื้อนี้จวดตะเวน
จวดตะเวนเว้นก็เมื่อวานนี้อยู่บ่
เวทกว่านอยู่
เว้นก็เมื่อวานจั่งใด
เอ้า
ลำโพงบ่ทันได้แล้วอยู่
เออลำโพงไกลแล้วเมื่อคืนเพิ่นคู่ขาคือ
โอ้เมื่อคืนนี้ครูขา
สถานการณ์มันฉุกเฉินว่า
ค่ะ
เอาต้องคอยติดตาม
ค่ะคอยติดตามค่ะ พร้อมจวดแล้วนะคะพี่น้องเรา นะคะฝากให้กำลังอกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ บรรยากาศทั่วไปนะคะบรรยากาศทั่วไปนะคะ เอ้านึกว่าแม่นถามเรา
อีไปยืมมันบ่ได้
ไม่ใส่นั่นไปเลย
แม่ นึกตัวลูกแน่
อืม
ทีมไล่แบบไหน
ยังไม่ทีมไล่สด
เขาก็แต่งตัวแบบนี้ ทีมไล่สดก็แต่งตัวแบบนี้จักเทื่อ มึงเห็นมั้ยติแต่งตัวมึงติ ถามกู
นี่ครับพี่น้องครับบรรยากาศทั่วไปนะคะ บรรยากาศทั่วไปพี่น้องครับสำหรับ ไลฟ์นี้คลิปนี้นะคะขนส่งสนองสนิทกันด้วยพี่น้องด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจ้า